ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
สนับสนุนโดยกองทุนบัวหลวงมีความสำเร็จที่จับต้องได้ตลอด 23 ปีที่ผ่านมา 0 2674 6488 กด 8 บลจ.ทหารไทย คู่ชีวิตการลงทุน โทร 1725 ลงทุนในกองทุนรวม โทร 0 2657 5757 บลจ.กรุงศรีเรื่องเงิน เรื่องง่าย ธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชน อบอุ่นเหมือนบ้าน ทุกที่ในอาเซียน 0 2626 7777 วางแผนการเงิน วางแผนชีวิต วางแผนอย่างมั่นใจ กับนักวางแผนการเงิน CFP บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน The Circle of Happiness
เวลาลงทุนความสำเร็จที่ได้รับต่อเนื่องและนานพอคือสิ่งสำคัญ กองทุนบัวหลวงมีความสำเร็จตลอด 23 ปีที่ผ่านมา ล่าสุดกับ 6 รางวัลกองทุนรวมยอดเยี่ยมได้แก่ บัวแก้ว บัวแก้ว 2 บัวหลวงตราสารทุน RMF บัวหลวง LTF บัวหลวง LTF 75 จากการเงินธนาคาร และบัวหลวงตราสารหนี้ RMF จาก Morningstar Thailand ธนาคารกรุงเทพโทร 1333 กองทุนบัวหลวงโทร 026746488 กด 8 การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลคู่มือภาษีก่อนการตัดสินใจลงทุน ผลการดำเนินงานในอดีตไม่ได้ยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
คุยกันในวันพุธที่ 24 กันยายนค่ะ สวัสดีค่ะ คุณฟังคะคุณรัชพลเหล่าวานิชและดิฉันสลินาผู้เอี่ยมนะคะ ปฏิบัติการพลิกชีวิต สวัสดีค่ะ คุณรัชพลคะ
สวัสดีครับ
มาดูการลงทุน
หุ้นไทยทำท่าจะ
แตะแล้วนะใกล้แล้วนะ
พยายามไปเทส 1,600นะ
วันนี้ไปสูงสุดนะคะที่ 1,597.51 จุด ก็เหลืออีก 2 จุดกว่าๆก็ถึงแล้ว 1,600 นะคะ ตอนนี้ดัชนีขยับอยู่ที่ 1,592.38 เป็นบวกอยู่ 2.25 จุดค่ะ มูลค่าการซื้อขายในช่วงเวลา 11:33 น.อยู่ที่ 19,345 ล้านบาทนะคะ 10 อันดับหลักทรัพย์ซึ่งมีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดค่ะ Advance ยังเดินหน้าบวกต่อ 227 บวกมา 3 บาท BTS 9 บาท 90 นะคะ ขึ้นมา 25 สตางค์ InTouch บวกมา 1 บาท 72 บาท 50 True 12 บาท 50 ไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ Demco 17 บาท 60 บวกมา 10 สตางค์ CPO นะคะ 45 บาท 50 ขึ้นมา 50 สตางค์ค่ะ DTAC ตอนนี้ 105 บาท 50 บวกมา 2 บาท ชิโนไทยขึ้นมาที่ 27 บาท 50 ตอนนี้บวกอยู่ 75 สตางค์ แล้วก็อดามัสนะคะ 10 บาท 40 ขึ้นไป 2 บาท 5 สตางค์ ทองคำนี่คงที่นะคะ ราคายังนิ่งเท่ากับเมื่อวาน ทองคำแท่งรับซื้อ 18,600 บาท ขายออก 18,700 รูปพรรณค่ะ 1,328 บาท ขายออก
ครับ
19,100 บาท
ทองเมืองนอกก็นิ่งกัน
ค่ะ
1,223 แล้วช่วงนี้เนี่ยค่าดอลลาร์แข็งค่าด้วยนะมันก็เลยยิ่งไอ้นั่นนะ เราดูเหมือน air strike ของโอบามาที่ซีเรียนี่ไม่ได้ทำให้ตลาดดาวโจนส์อาจจะตระหนกนิดหน่อยนะก็
ลงไปเท่าไหร่นะ100 กว่าจุด
ลงไป 116แต่ว่าจริงๆก็ขึ้นมาแรลลี่มานานมากแล้วแล้วตอนนี้หลายคนก็เริ่มหมายถึงทางฝั่งอเมริกานะ ก็เริ่มมองว่ามันค่อนข้างจะเปราะบาง นะแต่เมืองไทยนี้ยังพยายามจะ test 1,600กันให้ได้เอาว่าไปเดี๋ยววันนี้มาคุยกันพอดีอ่านเป็นบทความ
ค่ะ
ใน ของฝรั่งเขานะฮะเขามาพูดถึงว่าเอ๊ะมันมีสัญญาณอะไรที่จะบ่งบอกเราว่าเราเนี่ยบริหารการเงินไม่ค่อยดี
ค่ะ
มันจะสามารถจับสัญญาณนี้ได้จากอะไรบ้างเดี๋ยวมาคุยกัน
เดี๋ยวมาทดสอบกัน
แล้วก็คุยกับคุณเรืองวิทย์นันทพิวัฒน์ด้วยนะฮะ
ค่ะในช่วงหน้านะคะ
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
สนับสนุนโดยกองทุนบัวหลวงมีความสำเร็จที่จับต้องได้ตลอด 23 ปีที่ผ่านมา 0 2674 6488 กด 8 บลจ.ทหารไทย คู่ชีวิตการลงทุน โทร 1725 ลงทุนในกองทุนรวม โทร 0 2657 5757 บลจ.กรุงศรีเรื่องเงิน เรื่องง่าย ธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชน อบอุ่นเหมือนบ้าน ทุกที่ในอาเซียน 0 2626 7777 วางแผนการเงิน วางแผนชีวิต วางแผนอย่างมั่นใจ กับนักวางแผนการเงิน CFP บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน The Circle of Happiness
เวลาลงทุนความสำเร็จที่ได้รับต่อเนื่องและนานพอคือสิ่งสำคัญกองทุนบัวหลวงมีความสำเร็จตลอด 23 ปีที่ผ่านมาล่าสุดกับ 6 รางวัลกองทุนรวมยอดเยี่ยมได้แก่บัวแก้วบัวแก้ว 2 บัวหลวงตราสารทุน RMF บัวหลวง LTF บัวหลวง LTF 75 จากการเงินธนาคารและบัวหลวงตราสารหนี้ RMF จาก Morningstar Thailand ธนาคารกรุงเทพโทร 1333 กองทุนบัวหลวงโทร 026746488 กด 8 การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลคู่มือภาษีก่อนการตัดสินใจลงทุนผลการดำเนินงานในอดีตไม่ได้ยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
คุณเรืองวิทย์นันทาภิวัฒน์นะคะอุปนายกสมาคมนักวางแผนการเงินไทยและกรรมการผู้จัดการบริษัทเอกวิทย์เวลท์แพลนเนอร์สวัสดีค่ะคุณเรืองวิทย์คะ
สวัสดีครับคุณสรินาครับสวัสดีครับคุณรัชพลครับ
สวัสดีครับวันนี้เราเจอกันสองวันแล้ว
สวัสดีค่ะ
อ่า
วันนี้ผมมีเรื่องมาคุยก็เป็นในบล็อกของฝรั่งเขาบอกว่า sign you have poor money management skills เนี่ยนะก็คือว่าลองมาดูซิมันมีสัญญาณเตือนภัยอะไรที่ทำให้เราควรจะตระหนักว่าเฮ้ยไอการบริหารการเงินเราชักไม่ค่อยเข้าท่าแล้วล่ะ
อืม ค่ะ
มันต้องมี
ครับ
something wrong แล้วนะเขาแยกหลักๆมา5เรื่องนะฮะ เรื่องแรกนี่ก็คือ ถ้าสรุปง่ายๆคือถ้าคุณมี credit card เนี่ยนะฮะแล้วก็อยู่ปรากฏว่าอยู่จ่ายแค่แบบ
ขั้นต่ำ
ค่าจ่ายขั้นต่ำหรือค่าปรับเนี่ยโดยที่ไอ้มูลหนี้เดิมที่อยู่ไปสร้างเอา
อืม
อืม
ไว้เนี่ย มันไม่ได้ไปไหนเลยมันก็
ค่ะ
ครับ
เผลอๆมันเพิ่มด้วยซ้ำเพราะว่าถ้าจ่ายแค่ขั้นต่ำหรือ จ่ายค่าปรับเนี่ยนะมันก็บวกดอกเบี้ยไปเรื่อย
อืม ต้นแล้วของต้นก็ยังอยู่ทบไป
ครับ
ๆคือบอกว่าถ้าเริ่มเป็นอย่างนั้นเนี่ยอาการน่าเป็นห่วง
อืม
แล้วก็บอกว่าในอเมริกาเองเนี่ยนะตัวเลขที่เขาไปทำวิจัยเนี่ยไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะคนไทยนี่อาจจะเป็น เปอร์เซ็นต์อาจจะเยอะกว่ามั้งแต่ของอเมริกาเนี่ยเขาบอกว่า 15% ของ คนอเมริกันเนี่ยนะ จะมีหนี้คงค้างอยู่ในบัตรเครดิตเนี่ย ประมาณ 2,500 เหรียญ
ค่ะ
ก็คิดเป็นเงินไทยก็ตกเท่าไหร่
อืม คนนะ
75,000 กว่าบาท
อือหือ
ครับ
ก็คือเนี่ยนี่คงค้างอยู่เนี้ยแล้วก็ตัวเองก็จ่ายแค่แบบ ค่าปรับบ้างหรือจ่ายแค่ไอ้ขั้นต่ำอะไรอย่างที่บ้านเราเป็นกันเนี่ย
อืมอืม
ครับ
75,000 บาท 2,500 เหรียญเพราะว่าคนไทยน่าอยู่แถวๆ 50,000
อืม
อืม
แล้วก็ของ
ซึ่งดอกเบี้ยมันก็กินไปเรื่อย
เดี๋ยวนะคะ 50,000นี่เฉพาะในบัตรเครดิต
ไอ้วงเงินมูลหนี้ที่มันขึ้นไปเรื่อยๆนั่นแหละ
อืม ค่ะ
คือเหมือนเราเริ่มเต็มวงเงินน่ะแล้วเราก็จ่ายมันแค่ค่าปรับแล้วจ่ายมันแค่ค่าขั้นต่ำเวลาทนายโทรมากวนทีก็เอาไม่ใช่ทนายสำนักงาน
ค่ะ อืม อืมทวงหนี้
กฎหมายทวงหนี้เนี่ย
ๆตามนี้เออ
พอเขาทวงทีเขาขู่ทีก็เอาวะเราก็ไปจ่ายเขาไปหน่อย
เติมนิดนึงเหมือนเติมเงิน
เหมือนเติมเงินไงไม่รู้นะคือถ้าเขาบอกว่ามีอาการแบบเนี้ยอาการน่าเป็นห่วงแล้วนะฮะ ข้อต่อมานะคุณเรืองวิทย์เขาก็บอกว่า ถ้าคุณเริ่มมีอาการที่เริ่มจ่ายไอ้พวกค่าปรับต่างๆซึ่งไม่ได้หมายถึงค่าปรับไอ้บัตรเครดิตนะค่าปรับอย่างอื่นๆนะเช่นจ่ายค่าน้ำค่าไฟช้า
อืม
จ่ายค่าโทรศัพท์ช้า
อืม
จ่ายค่าอินเทอร์เน็ตช้าจ่ายค่าเคเบิล
อืมอืม
ครับ
ทีวีที่ติดกันทั้งเมืองจนจะจอดำก็เลยจะร้องระงมไปทั้งประเทศตอนนี้นะ
อืม
ถ้าเริ่มมีอาการแบบนี้เขาบอกว่าชักไม่ดีแล้ว
อืม
เพราะว่าโดยหลักแล้วไอ้ค่าใช้จ่ายพวกนี้มันควรจะจ่ายได้ มันน่าจะอยู่ในวิสัยที่จ่ายได้แต่ถ้าเกิด
คือมันเป็นค่าใช้จ่ายที่แต่ต้อง list ไว้ว่าจะต้องจ่ายเลยเมื่อมีรายได้ถูกไหมคะ
อ่า
แสดงว่าต้องเกิดอะไรผิดพลาด
อันนี้ ทีนี้ถ้าเกิดคุณไม่จ่ายคุณก็อาจจะนึกในใจแรกๆว่าไม่เป็นไรยอมโดนค่าปรับเดือนหนึ่งก็แต่มันสะท้อนแล้วไงว่าคุณเริ่มเดือนชนเดือนแล้วล่ะเงินคุณไม่พอแล้วล่ะแล้วคุณก็ปลอบใจตัวเองว่าไม่เป็นไรวะยอมจ่ายค่าปรับไป
อืม ต้องมีอะไร อืม อืม
อ่า
อืม
เนี่ยเขาบอกว่าไงเป็นสัญญาณเตือนข้อต่อมาข้อที่สามอันนี้ผมตกใจเมื่อวาน You are not saving for the future ก็คือเรื่องของการวางแผนเพื่อวัยเกษียณนั่นแหละ
อืม
เออ
นะฮะซึ่งเขาบอกว่าถ้าเกิดคุณไม่เคยมีอยู่ในสมองในความคิดของคุณเลย ถึงแม้คุณจะขึ้นหลักเลข4แล้วเนี่ยก็ยังไม่นึกถึงเรื่องนี้เนี่ย
อืม
ครับ
อาการน่าเป็นห่วงเพราะว่าคุณจะวิ่งไม่ทันแล้วเวลามันจะ
อืมอืม
สั้นเข้ามาเรื่อยๆผมไปเล่นแอปเมื่อคืนผมไม่น่าไปเล่นเลยแล้วผม เลยสยองเลยบอกมันเป็นแอปให้ test อะแล้วบอกว่าเป็นวิทยาศาสตร์ว่าคุณจะตายเมื่ออายุเท่าไหร่
อืม ชื่อแอปอะไรอะ
แล้วมันก็มีให้เราผมเล่นอยู่ในเฟซลองไปเล่นดูเลยแล้วก็ให้เราติ๊กติ๊กติ๊กไป10
เออ
กว่าข้อว่าเราเลือกนู่นเรื่องนี้อะไร
อืม
ครับ
ปรากฏว่าเขาบอกว่าผมจะตายตอนอายุ88
โอ้ยยาวเนาะ
โอ้ อันนี้สยองสยอง
ผมทำแล้วผมทำเสร็จแล้วผมนึกใจบรรลัยแล้วก็88เนี่ย
เพราะว่าไม่ได้กะจะอยู่ยาวขนาดนั้นใช่ไหม้
โอ ผมกะ
ไม่ใช่ก็คุณรัชพลก็จะทำรายการจนกระทั่งถึงอายุสักประมาณ78แล้วกันเนาะ
เอออีก10 ปีพักผ่อนค่ะ
โอ้โหถ้าลองไปอยู่ถึง
เออไม่ได้เกษียณแล้วนะฮะ
อืม
คุณรัชพล
เดี๋ยวก็นะแต่แอปนี่สนุกสนุกใช่ไหม
สนุกสนุกแหมมันก็ไม่ได้ซีเรียสแบบ
อ่า
เดี๋ยวนี้ก็มีแอปแบบนี้เยอะ
แค่ นี่เอาไว้เตือนใจ
อ่ะถูก
อืม
แต่มันก็สะท้อนนะว่าจากคำถามไอ้ที่มันให้ติ๊กติ๊กเนี่ยก็จะเป็นเรื่องอาหารเรื่องการไป ปาร์ตี้ไหมไป outing บ้างไหมชอบไปที่กินเหล้าสูบบุหรี่ไหมชอบไปเที่ยวไหมออกกำลังไหมอะไรแบบเนี้ยอาหารการกินทั้งหลายที่คุณกินเนี่ยมัน
กินเหล้าสูบบุหรี่ไหม เออออกกำลังหรือเปล่า ค่ะ
ไม่ได้เชิงวิทยาศาสตร์อะคือว่าสุขภาพอะ
อืม อืม
ถ้าให้ผมดูจากไอ้แบบสอบถามนะมันก็เน้นไปเรื่องสุขภาพนั่นแหละ
อืม
เพราะนั้นดูเหมือนว่า
จะยาว
จะอายุยืนเกินไป
แล้วเตรียมเนี่ยแต่ว่ายังไงก็ตามถ้า40แล้วยังไม่เตรียมแต่ถ้าลงมือ
ก็คุณคิดดูเดี๋ยวถ้าคุณ40คุณเริ่มต้นนะแล้วคุณอยู่ไป88นะ 48 ปีนะ
อีก40 ปี 40 กว่าปี
ตายเลยอ่ะ
แต่ก็ต้องทำอ่ะถูกไหมถึงใช่ไหมคะคุณเรืองวิทย์ถึงเริ่ม
อืม อืม
ใช่
ช้าก็ต้องเริ่มนะคะ
ครับ
อ่า
คือไม่งั้นคือมันต้องมีการเตรียมการอะไรหลายๆอย่างใช่ไหมครับคืออย่างบางคนเขาก็อาจจะบอกว่าเอ้ยในงานที่เขาทำเนี่ยเขาไม่ได้เกษียณอายุ60หรอก
ฮะ อ่า
ครับการเป็นที่ปรึกษาอะไรนี่นะมันทำไปได้ถึงนู่นเนี่ย70 80อ่ะบางคน อยู่ในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยเป็นศาลเนี่ยโอ้ยก็ต้อง70 ใช่ไหม
อืมเขาไป retire นู่นนะอ่า
นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าโดยคนโดยปกติก็อยากที่จะเกษียณอายุ60อ่ะนะครับ
คือมันก็แนวคิดนะแล้วแต่คนใช่ไหมอย่างสมมติว่าเราเป็นพ่อค้าแม่ขายเนี่ย ไอ้เรื่องเกษียณมันไม่อาจจะไม่อยู่ในสมองเลยเพราะว่า
ครับ ถูก
ก็ทำงานไปเรื่อยๆจนตาย
อ่า
อืม
ก็ขายข้าวขายของไปอย่างเงี้ยสมมติเปิดเป็นร้านโชห่วยซึ่งเดี๋ยวนี้มันค่อยมีแล้วด้วย
อ่า
อืม
ก็ทำไปเรื่อยๆใช่ไหม
อืม
หรือคนที่ทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนไม่ว่าจะข้าราชการหรือมนุษย์เงินเดือนอย่างเราเนี่ยหลายคนก็จะบอกว่าเฮ้ยฉันอยู่ไม่ถึง60หรอก55ฉันก็อยากจะ retire แล้วเพื่อจะใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างเกษมก็เก็บเงินเก็บ
อืม
ครับ
ทองว่าไปแต่สำหรับบางคนเขาอาจจะอย่างที่ว่า60แล้วเขาก็ยังอาจจะยังเก็บเงินเพื่อไม่เกษียณไม่พอหนึ่งละแล้วก็
ครับ
กลัวไม่มีเงินจะใช้ก็ต้องไปดิ้นรนเป็นที่ปรึกษาอะไรเงี้ยแต่หรือบางคนก็อาจจะส้มหล่นหรือว่า
อืม
เอาอย่างเงี้ยตอนนี้ก็มีเป็นนายกอะไรกันไปมันก็อันนั้น
อืม
by accident อะไรบางอย่าง
นายกสมาคมเลย
นายกประเทศไทยฮะ
อ๋อ
ก็ใช่ไหมก็เขาก็ยังไม่ได้เกษียณก็ยังต้องทำงานต่ออ่ะใช่ไหม
ยังยัง ค่ะ ค่ะถึงข้อไหนแล้วคุณรัชพลเดี๋ยวเรามาต่อกัน
ข้ อ
สาม
3 ก็คือไม่ได้
ข้อสาม
saving for the future
เดี๋ยวมาต่อข้อสี่ข้อห้าในช่วงหน้านะคะสักครู่เดียวค่ะ
ครับ
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
สนับสนุนโดยกองทุนบัวหลวงมีความสำเร็จที่จับต้องได้ตลอด 23 ปีที่ผ่านมา 0 2674 6488 กด 8 บลจ.ทหารไทย คู่ชีวิตการลงทุน โทร 1725 ลงทุนในกองทุนรวม โทร 0 2657 5757 บลจ.กรุงศรีเรื่องเงิน เรื่องง่าย ธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชน อบอุ่นเหมือนบ้าน ทุกที่ในอาเซียน 0 2626 7777 วางแผนการเงิน วางแผนชีวิต วางแผนอย่างมั่นใจ กับนักวางแผนการเงิน CFP บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน The Circle of Happiness
เวลาลงทุนความสำเร็จที่ได้รับต่อเนื่องและนานพอคือสิ่งสำคัญ กองทุนบัวหลวงมีความสำเร็จตลอด 23 ปีที่ผ่านมา ล่าสุดกับ 6 รางวัลกองทุนรวมยอดเยี่ยมได้แก่ บัวแก้ว บัวแก้ว 2 บัวหลวงตราสารทุน RMF บัวหลวง LTF บัวหลวง LTF 75 จากการเงินธนาคาร และบัวหลวงตราสารหนี้ RMF จาก Morningstar Thailand ธนาคารกรุงเทพโทร 1333 กองทุนบัวหลวงโทร 026746488 กด 8 การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลคู่มือภาษีก่อนการตัดสินใจลงทุน ผลการดำเนินงานในอดีตไม่ได้ยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต
บลจ.กรุงศรีได้รับรางวัลจาก Morning Star และ Money and Wealth ต่อเนื่องกัน 5 ปี สูงสุดเป็นอันดับหนึ่งรวม 9 รางวัล รางวัลจาก Morning Star
กองทุนตราสารหนี้ระยะกลางและยาวยอดเยี่ยมปี 57 ปี 56 และปี 52 กองทุนหุ้นขนาดใหญ่ยอดเยี่ยมปี 55 กองทุนหุ้นขนาดกลางและเล็กยอดเยี่ยมปี 55 และปี 53
รางวัลจาก Morning Star และ Money and Wealth
LTF ยอดเยี่ยมปี 55 และปี 53 RMF ประเภทตราสารแห่งทุนยอดเยี่ยมปี 53
ลงทุนอย่างมั่นใจเลือกบลจ.กรุงศรีโทร 026575757 หรือสาขาธนาคารกรุงศรีผลการดำเนินงานในอดีตของกองทุนรวมไม่ได้เป็นสิ่งยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต รางวัลดังกล่าวไม่มีความเกี่ยวข้องกับการจัดอันดับของสมาคมจัดการลงทุนแต่อย่างใด การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลและคู่มือภาษีก่อนตัดสินใจลงทุน
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
5สัญญาณอันตรายที่ควรจะต้องรู้เรามาถึงข้อที่4แล้วนะว่าสถานการณ์
อืม
ครับ
การเงินเราจะย่ำแย่หรือเปล่า
เดี๋ยวทวนข้อแรกก่อนนะข้อแรกก็คือไม่จ่ายแค่ไอ้พวกบัตรเครดิตขั้นต่ำหรือค่าปรับเนี่ยนะข้อสองก็คือปล่อยให้เกิดต้องจ่ายค่าปรับไอ้ค่าสาธารณูปโภคอะไรทั้งหลายเนี่ยนะ ข้อสามก็คือไม่เคย
อืม
saving for the future เลย
อืม
ข้อสี่นี่ เป็นเยอะคนไทยเนี่ยเป็นเยอะ มักจะพูดอย่างเงี้ย you don't know where your money is going ก็คือพอใกล้ๆเงินเดือนเนี่ยจะ
เออ
เอ้ยใกล้ๆสิ้นเดือนเนี่ยจะบอกเฮ้ยเงินไปไหนหมดวะ
อืม
<laughs>
ใช่
เฮ้ยเงินฉันไปไหนหมด
อืมอืม
นะแล้วก็ปรากฏว่า
จะตอบได้ไหม
สิ่งที่ทำสำหรับคนพวกนี้ส่วนใหญ่ก็คืออะไรก็คือว่า พอเงินมันเข้าบัญชีปุ๊บก็ ไปกดเงินมา จะจ่ายหนี้จ่ายสินอะไรบางส่วนก็จ่ายไปแล้วหลังจากนั้นก็กด ATM มาก้อนหนึ่ง แล้วก็ใช้ไปเรื่อยๆแล้วก็
อืม
ไม่เคยทำบัญชีแล้วรายจ่าย
ค่ะ
แล้วพอเงินมันหมดก็ไปกด ATM ต่อแล้วพอใกล้ๆสิ้นเดือนมันก็จะเหลืออยู่สัก1,000
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
บางคนไม่ถึงหลักร้อย
ครับ อืม
ซึ่งวิธีแก้ก็ง่ายดายที่สุด ก็คือทำบัญชีรายรับรายจ่าย
อืม ค่ะ
ใช่
เพราะตราบใดคือผมว่าอันนี้เป็นเรื่องเริ่มต้นเลยนะที่จะต้องทำ ถ้าไม่ทำไม่มีทางรู้หรอกว่าเงินมันไปไหน
มันหายไปไหนอืม
อืม อ่ะข้อห้า
ข้อสุดท้ายก็คือ you don't have emergency saving ซึ่งอันนี้เราก็บอกเสมอ
สำรองฉุกเฉิน
นะฮะ
ผมได้กับตัวเอง <laughs> ผมก็เอามาย้ำเตือน
ครับ
อืม
บ่อยๆว่าไอ้การที่เราประมาทอยู่ด้วยความประมาทไม่เคยมีเงินสำรองฉุกเฉินเนี่ยเวลามันเกิดอุบัติเหตุเพศภัยใดๆในชีวิต เขาบอก8 ปีมีครั้งอ่ะ
ครับ
มนุษย์ทุกคนน่ะ8 ปีมีครั้งหนึ่งจะมากจะน้อยแล้วแต่
เหรอ อืม
ลองไปนึกดูสิ8 ปีมีครั้งเนี่ยอย่างคุณเนี่ยโดนไปแล้ว1
อืม
ครั้งเนี่ย
เห็นเห็น
ตกงานเนี่ย เห็นคาตาเนี่ย
<laughs> กำลังนับปีอยู่
นะ
ใช่
ฮะ เพราะฉะนั้นมันต้องมีไอ้ emergency fund แล้วอย่างที่เราบอกว่าถ้าเก็บ 20% เป็น emergency fund เนี่ยนะ เก็บ4 เดือนเท่ากับรายจ่าย ของคุณ1 เดือนละ
อืม
อืม
หลักคิดง่ายๆแค่นี้เพราะนั้นถ้าคุณเก็บปีหนึ่งคุณมี
ครับ
emergency fund ได้3 เดือนละ
อืม
อืม
อดทนกับมันสักนิดหนึ่งยอมตัดก่อนเลย 20%
อืม แต่ต้องมีดิฉันยังคิดว่าตัวเองมีน้อยไปเลยอะ
ครับ อืม
คือมีแล้วอย่างน้อยมันอุ่นใจไงคะคุณประวิทย์มันเป็นความอุ่นใจยังนอนหลับอยู่ได้บ้างอะนะคะ
ใช่ครับ ไม่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะ
มาอยู่ได้บ้าง
เออ
ที่เคยเห็นเนี่ยนะฮะก็คือว่าพอเวลามันเกิดฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ยนะ
ค่ะ
เราจะหน้ามืดตาลาย
อืม
อืม
ทีนี้พอหน้ามืดตาลายเนี่ยมันมีหลายๆอย่างเนี่ยที่เราไม่ควรจะไปทำแล้วเราก็ไปทำ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเราต้องหาเงินอ่ะ
ไขว่คว้าทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ
คือ พอไปบีบให้ตัวเองไปอยู่ในมุมอย่างนั้นเนี่ยนะครับบางที มามีคนมาชวนว่าเป็นร่วมลงทุนทำนู่นทำนี่แล้วมันจะได้กำไรอย่างงู้นอย่างนี้แล้วเราก็ไม่มีวิธีการที่จะวิเคราะห์กันให้ดีพอเนี่ย
อืม
อืม
มันก็ยิ่งทำให้ทุกอย่างมันแย่ลงนะครับ
อืม
อืม
รวมทั้ง
ใช่
การทำอะไรที่มันไม่ค่อยถูกศีลธรรมจรรยาหรือผิดกฎหมายเงี้ยนะครับเพราะว่ามันเราต้องการใช้อะมันเข้าตาจนแล้วไง
อืม อืม
อืม
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนื่องจากว่าเราไม่มีอะไร
คือมันตอนนั้นมันเหมือนเข้าตาโจรเหมือน งงเป็นไก่ตาแตกอุ้ยไม่รู้จะทำยังไง่เอาไงดีอะไรดี
ใช
อืมอืม
ครับ
เออ
ครับ
ไม่งั้นก็ไปเป็นหนี้นอกระบบมาหรือไม่ก็เอาวะเสี่ยงดวงแทงหวยซะเลยอ่ะ
อืม ครับ
แล้ว
ไปกันใหญ่เลยคราวนี้
แล้วตอนนี้พวกที่ชวนลงทุนอะไรแปลกๆก็เยอะนะคุณเรืองวิทย์เนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
พวกอะไรนะยูโทเค็นอะไรขายสเต็มเซลล์อะไรกันบ้าง
เออ ผมก็อ่านเจอผมก็งงๆมันทำอะไรวะอยู่โทเค็นเลยนะเออ
เออ
นะครับ
หรือแม้แต่ตอนนี้นะระยะหลังๆเนี่ยนะไม่ก็ มีคนก็เหมือนโดนหลอกเยอะนะก็คือจะมีพวกหลักสูตรอบรมอะไรโอ้โหแพงนะ 39,000 40,000นะ
อืม
อืม
แล้วก็บอกว่ามาอบรมเพื่อให้มีความมั่งคั่งตลอดชีพอะไรเนี่ยแล้วก็จะ import
อืมอืมอืมโอ้เห็นในไลน์เยอะ
ไอ้ผู้บรรยายอะไรมาบรรยายพิเศษเป็นคนสิงคโปร์บ้างอะไรบ้างแล้วก็แบบทำ
อืม ค่ะ
market digital marketing นู่นนี่นั่นเนี่ยผมเห็นศาสตร์กันอยู่ในพันทิปเนี่ยบอก
อืม อืม
ไปเสียเงิน39,000บอกผู้อ่าน Facebook เอารู้ทำไง <laughs> ไม่เห็นต้องไปเสีย39,000เลย
อืม อืม
นั่นน่ะสินะฮะ
เพราะนั้นต้องระวัง
ก็มีวิธีหลายๆอย่างนะที่เราถ้าเกิดเราตามไม่ทันเราก็เสียรู้ไปอีกอ่ะ อืม
นะฮะสุดท้ายก่อนจบเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็น หลวงปู่ชาหรือเปล่าแต่ว่ามีคนเขาบอกว่า ในวัดท่านเนี่ยวัดป่าเนี่ยมีเขียนไอ้คำนี้ไว้เนี่ยซึ่งผมว่ามันตรงกับที่เราพูดบ่อยๆว่า เขาเรียกอะไร ทัศนคติของคุณเนี่ยมันกำหนดพฤติกรรมและกำหนด อุปนิสัยของคุณนะแต่หลวงพ่อชาเนี่ยบอกว่าหลวงปู่ชาเนี่ยบอกไว้ว่าเธอจงระวังความคิดของเธอคุณสลินาความคิดของเธอจะกลายเป็นความประพฤติของเธอ
อืม
เธอจงระวังความประพฤติของเธอความประพฤติของเธอจะกลายเป็นความเคยชินของเธอ
อืม
เธอจงระวังความเคยชินของเธอเพราะความเคยชินของเธอจะกลายเป็นอุปนิสัยของเธอ
อืม
และเธอก็ต้องระวังอุปนิสัยของเธอเพราะอุปนิสัยของเธอจะกำหนดชะตาชีวิตของเธอไปชั่วชีวิต
โอ้โห
อืม
ต้องระวังหลายอย่างเลย
<laughs>
ถ้าไล่มาก็อย่างที่ว่าทัศนคติความคิดเราเนี่ยมันไปกำหนดพฤติกรรม
ความคิดก่อนอืม ค่ะ อืม
แล้วพอพฤติกรรมมันทำซ้ำทำซ้ำมันก็กลายเป็น
นิสัย
อุปนิสัย
อุปนิสัย
แล้วถ้าเกิดอุปนิสัยที่มันไม่ดีมันก็จะไม่ดีอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆมันแก้ยาก
อืม อืม
เพราะนั้นไอ้ที่เราเตือน5ข้อที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเกิดมันมีสัญญาณเตือนแล้วเนี่ยแสดงว่าเราเริ่มมีอุปนิสัยที่ ไม่ดีแล้วล่ะ
อืม
ซึ่งมันอาจจะเกิดจากพฤติกรรมในอดีต
ค่ะ
อืมอืม
และเกิดจากทัศนคติในการมองโลกของเรา
อืม
ในอดีตเพราะนั้นแก้มันซะ
อืม
ยังไม่สาย
ค่ะเอาละค่ะวันนี้สำหรับคุณเรืองวิทย์ต้องขอบคุณมากโอกาสหน้าคุยกันนะคะสวัสดีค่ะคุณ
ครับผมครับขอบคุณครับ
สวัสดี
เรืองวิทย์
สวัสดี
ครับ
นันทพิวัฒน์นะคะเราปิดท้ายกันด้วยสาระน่ารู้ Lifestyle by Thai Bev อันนี้ชอบมากเลยคือดิฉันมีแต่ไม่ค่อยได้ใช้นะ หูฟัง iPhone จริงๆแล้วมันทำอะไรได้มากกว่าที่เราทราบ
จริงเหรอ
เขารวบรวมมาให้ 9 ข้อโดย Thai Bev นะคะคือข้อ1เนี่ยเขาบอกว่าใช้เรียกหา Siri ที่ iPhone 4S ขึ้นไปนะคะสามารถทำได้คือกดตรงกลางค้างเอาไว้เพื่อเรียก Siri ข้อ 2 กดรับแล้วกดวางสายคือเมื่อมีสายเข้ามาเนี่ยกดตรงกลาง 1 ครั้งเพื่อรับสายพูดคุยเสร็จกดตรงกลางอีก 1 ครั้งเพื่อวางสายนะคะข้อที่ 3 ที่ทำได้คือปฏิเสธการรับสายคือหากมีใครเรียกเข้ามาเนี่ยให้กดตรงกลางค้างเอาไว้
อืม มัน ก็เหมือนกดดีดทิ้งอะเหรออืม
จนกว่าจะได้ยินเสียงปิ๊บๆ2ครั้งนั่นคือปฏิเสธไปแล้ว
อืมอืมอืม
ข้อที่ 4 รับหรือวางสายซ้อนหากกำลังพูดคุยดิฉันคุยกับคุณรัชพลอยู่แล้วคุณเรืองวิทย์เรียกซ้อนเข้ามาเนี่ย
อืม อืม
สามารถกดรับสายซ้อนได้โดยกดตรงกลาง1ครั้งเพื่อรับสายซ้อนและหากจะวางสายซ้อนกดตรงกลางเนี่ยค้างไว้2วินะคะ
อืม
เพื่อทำการวางสายข้อที่ 5 ถ่ายภาพและถ่ายวิดีโอเริ่มจากเปิดกล้องแล้วก็สั่งถ่ายภาพด้วยการกดปุ่มเพิ่มเสียง1ครั้งสำหรับการถ่ายวิดีโอก็เช่นเดียวกันกดปุ่มเพิ่มเสียง1ครั้งเพื่อเป็นการเริ่มต้นถ่ายวิดีโอถ้าต้องการหยุดกดปุ่มเพิ่มเสียงอีก1ครั้งนี่ไม่เคยทราบเลย
อืม อ๋อมันถ่ายภาพได้ด้วยเหรออ๋อ
จากไอหูฟังนี่นะคุณ
อ๋อ
เล่นหยุดเพลงหรือวิดีโอให้กดตรงกลางเพื่อเล่นเพลงหรือวิดีโอและกดอีก1ครั้งเพื่อหยุดการทำงานนี่ข้อที่6ข้อที่7นะคะเลื่อนเพลงไปข้างหน้านะคะกดตรงกลาง 2ครั้งโดยครั้งที่2ให้กดค้างไว้เพื่อเลื่อนไป
เหมือนที่กดสองครั้ง อื ม ก็เหมือน forward ไปอ่า
ใช่เล่นเพลงย้อนหลัง rewind กดตรงกลาง3ครั้งโดยกดครั้งที่3เนี่ยให้ค้างเอาไว้เพื่อเล่นเพลงย้อนหลังและข้อสุดท้ายคือข้อที่ 9ข้ามไปเพลงถัดไป
อืม
กดตรงกลางเพียง2ครั้งนะคะเพื่อข้ามไปเพลงถัดไปและหากกด3ครั้งเนี่ยย้อนกลับไปเพลงก่อนหน้าอุ้ยทำอะไรได้หลายอย่างเนาะอุปกรณ์ของเราไม่เคยเลยโดยเฉพาะเพลงเนี่ยนะคะขอบคุณบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนค่ะในช่วง
ไม่เคยใช้เลย
Lifestyle by Thai Bev พรุ่งนี้คุณเสกสรรโตวิวัฒน์มาคุยกับเรานะคะสวัสดีค่ะ
ครับผม
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover.
สนับสนุนโดยกองทุนบัวหลวงมีความสำเร็จที่จับต้องได้ตลอด 23 ปีที่ผ่านมา 0 2674 6488 กด 8 บลจ.ทหารไทย คู่ชีวิตการลงทุน โทร 1725 ลงทุนในกองทุนรวม โทร 0 2657 5757 บลจ.กรุงศรีเรื่องเงินเรื่องง่าย ธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชน อบอุ่นเหมือนบ้าน ทุกที่ในอาเซียน 2626 7777 วางแผนการเงิน วางแผนชีวิต วางแผนอย่างมั่นใจ กับนักวางแผนการเงิน CFP บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน The Circle of Happiness
บลจ.กรุงศรีได้รับรางวัลจาก Morning Star และ Money and Wealth ต่อเนื่องกัน 5 ปี สูงสุดเป็นอันดับหนึ่งรวม 9 รางวัล รางวัลจาก Morning Star
กองทุนตราสารหนี้ระยะกลางและยาวยอดเยี่ยมปี 57 ปี 56 และปี 52 กองทุนหุ้นขนาดใหญ่ยอดเยี่ยมปี 55 กองทุนหุ้นขนาดกลางและเล็กยอดเยี่ยมปี 55 และปี 53
รางวัลจาก Morning Star และ Money and Wealth
LTF ยอดเยี่ยมปี 55 และปี 53 RMF ประเภทตราสารแห่งทุนยอดเยี่ยมปี 53
ลงทุนอย่างมั่นใจเลือกบลจ.กรุงศรีโทร 026575757 หรือสาขาธนาคารกรุงศรีผลการดำเนินงานในอดีตของกองทุนรวมไม่ได้เป็นสิ่งยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต รางวัลดังกล่าวไม่มีความเกี่ยวข้องกับการจัดอันดับของสมาคมจัดการลงทุนแต่อย่างใด การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลและคู่มือภาษีก่อนตัดสินใจลงทุน